สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะ มื้อนี้อู่ช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่ อ่า ตำบลสำโรงปราสาทค่ะ อำเภอปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษจ้ะ ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นรุ่นล้อเดี่ยวดัมมือค่ะ เอามาใส่กับตัวคูโบต้าห้าสิบแรงค่ะ หรือว่ารุ่น L ห้าสิบ คันนี้จะเป็นเพลาของ Nissan Big M จ้ะ กว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะ ยาวอยู่ที่สองเมตรแปดสิบค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่ง คันนี้ก็เปิดได้สามด้านจ้า เอฟ ซี คนใดสนใจก็ติดต่อช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวจะให้ลูกค้าเพิ่น อ่า ลากพ่วงออกมาข้างนอกค่ะ เพราะจะยกดัมรีวิวให้เบิ่ง เพราะมันติดหลังคา มันจะยกบ่ได้ค่ะ
โอ้ยใหญ่เนาะ โอ้ใหญ่
โครงสร้างด้านล่างค่ะ คันนี้เป็นเพลาของตัว Nissan Big M ค่ะ เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่เป็นโตคัสซี่ค่ะ กระทะนี่ก็เป็นกระทะขอบสิบห้าจ้ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์ เป็นกระทะใหม่เด้อจ้ะ อันนี้เบิ่งด้านท้าย
ไม่ไม่ไหวครับ ไปก็ได้แค่สาม
ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นด้านนอกสีส้มจ้ะ ด้านในเป็นสีเขียว สีสันก็เลือกเองได้ค่ะ คันนี้ยาวอยู่สองเมตรแปดสิบ
มันได้ดีแต่ว่า อายุการใช้งานเพลามันก็จะสั้น
อ่า อยากให้ลูกค้าใส่ประมาณสามตันถึงสามตันห้าก็พอจ้ะ จะบ่ได้มีปัญหากับเพลา มันก็สิได้ใช้งานโดนโดนค่ะ ถ้าเกิดอยากใส่สี่ห้าตันต้องเป็นเลือกเป็นรุ่นล้อคู่จ้ะ เป็นรุ่นเพลาหกล้อ จะใส่ได้หลาย
ราวบนถอดได้
ราวถอดได้ข้างเปิดได้ค่ะ ก็จะมีเสื้ออู่แถมให้
เจ้าของแล้ว
อันนี้เสื้ออู่ช่างบอยพ่อใส่แล้วรวย <laughs> ใช่ใส่แล้วรวย
โอ้ใส่แล้วรวยเนาะก็ ก็ขอให้ช่างบอยรวยๆเช่นกัน
พ่อก็เช่นกันค่ะ ลูกลูกค้าทุกๆคันที่เอาไปก็รวยๆเช่นกันค่ะ
เออ ขอให้ช่างบอยรวยๆขึ้น มีงานเยอะๆเด้อ
สาธุ สาธุค่ะ
เออ มีเงินเยอะ
เติมเติมลมอีกใช่ไหมพ่อ
ครับผม
อันนี้ก็ถอดได้เลยครับ
ถ้าเกิดเอฟซีคนใดสนใจก็ติดต่อช่างบอยได้ค่ะสวยสมราคาแน่นอนจ้า
ถูกใจไหมแม่ ดูดิถูกใจไหม เออ
ลูกชายลูกชายโทรมาว่า
นะ
ให้เช็คดูเรียบร้อยแล้ว
โอ
แม่
ก็
้
เช็คเลยค่ะว่ามีตรงไหนติได้เลยค่ะ ไม่สวยตรงไหนบอกได้ แต่ของช่างบอยรับประกันทั้งเพลาแล้วก็โครงสร้างมีปัญหา
เออ
แล้วก็บอกว่า
ติดต่อได้เลย ดูแลให้
ขอ ขอหมายเลขบัญชีเลยจะโอนเงินให้
โอ้เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวให้แม่ตรวจพ่วงก่อน
เออเดี๋ยวให้แม่ตรวจพ่วงก่อน
จ้าให้พ่อแม่ตรวจไม่เป็นหรอก
<laughs>
ตรวจไม่เป็นหรอก
แม่ดูรวมๆสวยเหล็กหนาแน่นอนค่ะ ของอู่ช่างบอยมาตรฐานดูแลลูกค้าบริการหลังการขายเป็นดีที่หนึ่งค่ะ
แล้วบอกว่า
ก็อย่าลืมนะครับ ไปที่มหาสารคามนะครับ ของอู่ช่างบอยเด้อครับเด้อสุดยอดสุดยอดครับ
ตรงปกไหมพ่อสวยถูกใจไหมคะ
สวยถูกใจสวยถูกใจมากเลย
<laughs> อันนี้พ่อเขาไปดูที่อู่มานะคะ
ครับดูมาแล้ว
ไปดูไปดูที่อู่จะเห็นตัวอย่างทุกวันค่ะ แล้วก็คันที่มาส่งก็ตรงปก
ครับ เออ ครับ
เหล็กดีค่ะ เหล็กหนาแน่นอน
ครับผม เออสุดยอดสุดยอดมากสุดยอดมาก ถูกใจถูกใจ
อาเสียงรีวิวจากลูกค้านะหนูไม่ได้บังคับให้พ่อพูดนะคะไม่ได้บังคับ
เออถูกใจถูกใจถูกใจ
อันนี้คือเขาพูดจากใจจริงๆ
เออ ไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ถ้าเกิด เอฟ ซี คนไหนที่มีรถไถแต่ยังไม่แต่ยังไม่มีพ่วงค่ะ
ครับ
แนะนำต้องเป็นอู่ช่างบอยเลยค่ะไม่ไม่ต้องกลัวบริการหลังการขายเราดูแลให้ค่ะ
อูช่างบอยอูช่างบอย ครับ ครับ ครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ
อย่าลืมอู่ช่างบอยอยู่มหาสารคามนะครับ
ขอบคุณค่ะ